จริงๆแล้วมันต่อเนื่องมานานแล้วครับเริ่มจากเป็นทอนซิลเมื่อหลายเดือนก่อนคือหลักๆแล้วคือมันไม่เคยได้พักจริงจังล่าสุดมันน่าจะเป็นพวกควันวันนั้นหนักเลยฮะวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบแย่เลยตอนนี้ครับเรื้อรังอยู่ครับคุณหมอก็อัดยาไปแล้วครับรอบนี้เหมือนแบบน่า จะหนักที่สุดแล้วร้องไม่ได้เลยอ่ะ
อาพี่ตู่
พี่ตู่คะล่าสุดเสียงคือยังไงคะ
ครับ จริงๆแล้วมันต่อเนื่องมานานแล้วครับผมว่าเริ่มจากเป็นทอนซิลเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็มีงานภาคมีอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้เสียงค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นมันก็แบบเกือบดีขึ้นแล้วพอมาซ้ำมันก็แย่ลงแล้วก็กลับ ทานยาแหละฮะแล้วก็มันก็กลับมาดีขึ้นแล้วมันคือหลักๆแล้วคือมันไม่เคยได้พักจริงจัง
อือฮึ
มันเหมือนจะ 100% แต่มันไม่ร้อยสักทีอะไรเงี้ยครับมันก็เลย รอบนี้เหมือนแบบน่า จะหนักที่สุดแล้วในแง่ของว่าผมไม่ได้แบบเป็นไข้นอนซมแต่ว่า ร้อง ไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้คือระยะ
เมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าผมพยายามจะร้องกับเบนพยายามจะร้องท่อนต่ำๆก็ไป
ไม่ได้
อ๋อเหรออาการมัน
น่ากลัวมากเลย
อาการอัปเดตอาการมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ตู่
เจ็บหรือมันคันหรือมันอะไร
มันไม่เจ็บอะครับมันแค่ร้องแล้วมันเสียงมันพลิก
เสียงไม่มา อะฮะ
ครับ
เรากังวลไหมพี่ตู่เพราะเราเป็นนักร้องแล้วพอเสียงเป็นอย่างเงี้ย
เรากังวลเรื่องงาน
ที่รับไว้
commitment ที่เรามีไว้แล้วมากกว่าครับถ้ามันว่างๆอ่ะก็ยังโอเคเรายังพักได้แต่ว่าอย่างวันนี้ก็มีงานนี้ที่ต้องขอโทษทางเจ้าภาพแบบแล้วก็ทางธกส.ทุกคนที่มาเฝ้ารอดูมากๆเลยเพราะว่าอยากจะมาร้องมากๆแต่มัน
ไม่ได้จริง
ไม่ได้ครับ <laughs> มันจะกลายเป็นโชว์ที่น่าสงสารมากเลย
ขั้นตอนการรักษาจะเป็นยังไงพี่ตู่ขั้นตอนการรักษาจะเป็นยังไงครับเพราะเสียงเป็นอย่างงี้
ฮะ จริงๆแล้วก็ พัก ก็คือสำคัญที่สุดแต่ว่าผมพักได้แค่วันพรุ่งนี้ที่ต้องยกเลิกงานที่เชียงใหม่ ซึ่ง ก็ต้องเลื่อนเขาไปก่อนแหละครับแต่ก็ยกเลิกค่อนข้าง วินาทีสุดท้ายมันก็จะมีวงมีอะไรที่จะต้องซื้อตั๋วไปแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยไม่ให้ทางร้าน
เดือดร้อน
เดือดร้อนแล้วก็ทางผมเองก็จะต้องไปเล่นให้เขาในอนาคต ในวันที่ คิวตรงตัวกันแต่ว่าพรุ่งนี้ เชียงใหม่แคนเซิลไปแล้วแล้วก็ มะรืนก็จะมีอีกงานหนึ่งมะรืนไม่มีงานได้พักอีกวันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ต้องกลับมาลุยอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นในช่วง 2-3 วันนี้ก็ต้องพยายาม พูดให้น้อยที่สุด
แต่คุณหมอก็ดุ
หมอเขาว่าไหวเหรอคะ
คุณหมอก็อัดยาไปแล้วครับเป็นยาแบบ ที่ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่มันค่อนข้างแรงใช่เป็นพวกสเตียรอยด์ซึ่งผมปีนี้ผม
สเตียรอยด์
หลายรอบแล้วเหมือนกัน
อะฮะ
ครับ
แต่คุณหมอก็ดุว่าเออถ้าเกิดยังใช้เสียงอยู่มันก็ยังไม่หายแบบดี 100%
คุณหมอ ไม่ดุคุณหมอคนนี้ใจดีมากๆเลยแต่ว่า ด้วยอาจจะเจอหมอบ่อยครับหมอก็จะ
อะฮะ สนิท
บอกหลายครั้งแล้ว
คุยแบบกันเอง
อะฮะ
ครับ
แล้วแกบอกหลายครั้งแล้วหรือเปล่าแต่เราไม่สามารถหยุดงานได้
ใช่ครับแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้พี่ตู่ก็มีปัญหาเรื่องเสียงมาโดยตลอดเลย
สาเหตุ
จริงๆแล้วมันมีเรื่อยๆแต่ว่างานล่าสุดมันน่าจะเป็นพวกควัน
อ๋อ
ต่างๆในเล่นตามผับตามบาร์บางทีมันมีควันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นหนักเลยครับวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบแย่เลยแล้วก็มีเมื่อวานนี้ที่ต้องไปร้องเพลง
อืม
ให้หมากปริญกับคิมเบอร์ลี่
อา ก็ไม่ได้หรอก
ก็สัญญาน้องเขาไว้ว่าจะร้องให้เขาเต็มๆแต่ว่าขึ้นไปจริงๆก็ต้องหาคนมาช่วยเพราะว่า พอร้องสูงขึ้นไปปุ๊บก็หายเสียงก็หาย
แต่กลัวว่ามันจะกระทบไปเรื่อยๆไหมพี่ตู่ถ้าเกิดเราไม่หาจังหวะที่แบบดูแลแบบ
มันจะกลายเป็นเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยครับเรื้อรังอยู่ครับ
เรื้อรังแล้วอ๋อ
ใช่
เราไม่คิดที่จะพักยาวกว่านี้เหรอคะพี่ตู่มัน3 วันอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้หายเหรอ
อืมมันมีงานไปแล้วอะครับครับมัน ไม่สามารถเลื่อน
ได้
ทุก commitment ไปได้ไกลขนาดนั้นนะครับมันจะวุ่นวายทุกคนมากๆเลย
คุณหมอเตือนไหมพี่ตู่ว่ามันสุดท้ายมันจะหายไหมหรือไม่หายแล้วไม่มีทางหายต้องนอกจากเราของเองอย่างเดียว
เตือนครับคุณหมอก็เตือนบอกว่าก็เนี่ยแหละครับก็ต้องโดนสเตียรอยด์เนี่ยครับ
อา
ก็เหมือนเรียกว่า ก็ ถ้านอกจากการพักผ่อนแล้วก็อันเนี้ยมันก็จะแบบ ประทังเราให้ไปได้อีก แล้วก็ท้ายสุดแล้วก็คือถ้าไม่ใช้ยาแบบนี้มันก็จะเป็นเม็ดได้แล้วถ้าเป็นเม็ดเราก็ต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยครับ
อา อา
แต่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนครับที่คุณหมอแบบตรวจมาแล้ว
เออแล้ว
จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่แบบมากขนาดนั้นแต่ผมว่ามันแค่
อืม
เป็นมานานนะครับ
อืม
แต่มันไม่ได้โดนเส้นเสียงใช่ไหมพี่ตู่ตอนที่พี่ตู่ลงมาคือข้างๆที่มันบวม
ก็คือไอ้ตรงเนี้ยแหละก็คือทั้งหมดเนี่ยครับ
ทอนซิล
ทั้งหมด
มันอักเสบไปหมดใช่ <chuckles> ใช่ <chuckles> น่าเป็นภาพที่น่ากลัวมากเลยนะครับ
น่ากลัวนะหนูดู
เออภาพมันน่า
คอทุกคนเป็นอย่างนั้นครับข้างในมันเป็นอย่างนั้น
หนูนั่งดู
แต่แบบในฐานะนักร้องอะมันเป็น
แต่อาจจะไม่แดงขนาดนั้นอืม
เออ
ในฐานะนักร้องอะค่ะพี่ตู่มันเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวกว่าคนปกติเพราะมัน
ครับ
เออเพราะมันเป็นการ
แบบเราต้องใช้หาเงินใช้ทำงานอะไร
ใช่ๆๆในฐานะนักร้องก็คือเครื่องมือของผมนะครับ ครับก็ต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ
ตอนนี้ต้องกินยาสเตียรอยด์เรื่อยๆเลยใช่ไหมฉีด
เคลียร์คิว ฉีก
เออฉีด
ฉีดไปวันนี้แล้วก็ต้องทานใช่ครับ
แล้วปลายปี
ต้องทานเรื่อย
festival ค่อนข้างเยอะมากเลยพี่
เออ
ปลายปีก็งานเยอะเหมือนกันครับก็
เออใช่ยังไงพี่ตู่
เนี่ยครับต้องพยายามพักให้หายเนี่ยครับ
หาย
อืม <chuckles>
อันนี้
จริงๆเออ
มันดี
มันดีขึ้นไหมจริงถ้าเกิดได้เราพักจริงๆหรือแบบว่าเออยาวๆ
ผมว่าดีขึ้นผมว่าต้องดีขึ้นครับแล้วก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
ต้องเคลียร์คิวเรื่องงานไหมครับว่าเออเคลียร์หน่อยอย่ารับงานเยอะมากไปอะไรอย่างเงี้ย
รับน้อยลง
ไม่ได้สิครับงานมันเข้ามาเราก็ต้องทำงานใช่ไหมใครจะ
ล็อกไปแล้วเนาะ
เออ
ไม่อยากทำงานอืม
เออ
ครับๆแต่ว่า
แค่หลีกเลี่ยงไป
ผมว่าสำคัญ พอๆกับสุขภาพก็คือเวลาครอบครอบครัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็พยายามจะ
ครัว
balance ให้ดีแล้วแต่ว่าช่วงปลายปีมันเป็นช่วงธรรมดาครับแต่แบบว่านักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรับงานเยอะหน่อย
ถ้าเลี่ยงไม่ได้หมอเตือนให้ระวังอะไรบ้างครับเวลาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ควันครับควันเราต้อง
ควันนะครับ
ระวังพวกควันบุหรี่ควัน
อืม
อ่า เครื่องสูบทุกอย่าง
เรื่องฮะ
ที่มีอะไรเงี้ยครับ dry ice หรือ
อา
คือ smoke machine อะไรเงี้ยทั้งหมดเลยครับพวกนี้มันจะทำลายไม่ใช่แค่ผมนะทุกคนที่สูดเข้าไปมันจะทำลายเส้นเสียงเราแล้วก็คนที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อาคน
มันป้องกันยากนะพี่เวลาแบบว่าไปผับไปอะไรมันเหมือนเราก็อยู่ใน
อาจจะต้อง
ขอความร่วมมืออะไร
ที่แบบเป็นควัน
อาจจะต้องขอความร่วมมือเจ้าภาพเลยครับอันนี้ก็
เออ
ใช่ๆๆบางทีถ้าเรารู้ก่อนว่าร้านนี้เขาอาจจะมีอย่างงี้เราก็ต้องบอกเขาก่อนนะบางทีเราก็ไม่รู้อะครับแล้วเราก็ร้องไปแล้วเราก็ กลับบ้านไปแล้วค่อยมารู้ทีหลัง
อือฮึ
ค่อยมาพังทีหลังอืม ครับ
ภรรยาดูยังไงบ้างคะเขาเป็นห่วง
เออมา
ก็เป็นห่วงครับก็เป็นห่วงกันหมดครับทั้งภรรยา ทั้งแฟนคลับทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เป็นห่วงครับ